สวัสดีครับวันนี้ผมจะเอาดวงเมืองซึ่งถือว่าเป็นดวงที่สําคัญเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของประเทศชาติสภาพบ้านเมืองสภาพเศรษฐกิจสภาพสังคมความเจริญก้าวหน้าหรืออุปสรรคซึ่งเป็นภาพรวมของประเทศมาวิเคราะห์กับราศีในแต่ลราศีว่าจะส่งผลอย่างไรอันนี้จึงเท่ากับเป็นการทำนายภาพรวมของประเทศซึ่งมีผลต่อผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศ ย่อมได้รับผลหากประเทศชาติเศรษฐกิจดีผู้คนย่อมกินดีอยู่ดีหากประเทศชาติประสบปัญหาทางด้านของเศรษฐกิจก็ดีสภาพสังคมก็ดีผู้คนในประเทศย่อมประสบปัญหาเกี่ยวกับการดำรงชีพอาชีพและธุรกิจไปด้วยดังนั้นการทำนายดวงดาวในวันนี้จึงขอพูดถึงดวงเมืองซึ่งมีผลแน่นอนกับผู้ที่อยู่ภายใต้ล่มธงไทยกับทุกทราศี ว่าจะมีผลอย่างไรเกิดขึ้นบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองไม่สามารถทราบพื้นดวงของทุกคนได้จึงต้องอาศัยดวงเมืองมาเป็นอีกหนึ่งข้อมูลในการพินิจพิจารณาลัคนา,ร,นาราศีต่างๆว่าจะเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างเมื่อเทียบกับดวงเมืองและวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของชาวราศีพฤษภเรามาเริ่มฟังกันเลยว่า เมื่อดวงเมืองส่งผลกระทบต่อชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาติดตามกันเลยครับในขณะนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีพฤษภสถิตยอยู่ในตำแหน่งดวงเมืองแน่นอนครับเวลานี้มีอะไรเกิดขึ้นกับดวงเมืองย่อมส่งผลกระทบกับชาวราศีพฤษภเต็มๆอีกทั้งดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวในเรือนวินาศของดวงเมืองด้วยส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเต็มไปด้วยความอึอดอัด แต่เหตุการณ์นี้จะค่อยๆทุเดาเบาลงหลังจากกลางเดือนนี้เป็นต้นไปเพราะดาวศุกร์จะค่อยๆเคลื่อนย้ายออกจากดวงเมืองเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นเจ้าเดือนลัคนาในตำแหน่งเกษตรตราธิปดีดาวศุกร์จากดวงเมืองอยู่ในตำแหน่งโชคลาภของชาวราศีพฤษศเองด้วยนั่นจึงหมายความว่าชาวพฤษศจะได้รับโชคดีซึ่งจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไป เห็นเนื่องจากดาวสุขของดวงเมืองอยู่ในภพราพะของชาวราศีพฤษภนั่นเองครับส่วนดาวอาทิตย์ที่เข้าทับชาวราศีพฤษภในตำแหน่งของดวงเมืองนั้นอาทิตย์มาทับดาวอังคารส่งผลให้ชาวราศีพฤษภไม่ค่อยมีความสุขเพราะดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนั้นเป็นดาวคู่ศัตรูกันก็เปรียบเหมือนกับคนไม่ถูกใจกันมาทะเลาะกัน ที่บ้านของชาวราศีพฤษภนั่นเองความอึดอัดกระ,ะอักกระอ่วนใจจึงเกิดขึ้นพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปดาวอาทิตย์จะเคลื่อนย้ายผ่านจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนอาการต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภจึงค่อยทุเลาเบาจางไปในที่สุดสำหรับดาวพุธ ปัจจุบันสถิตยอยู่ในตำแหน่งของราศีเมถุนซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งการเงินของชาวราศีพฤษภหากแต่ว่าดาวพุธนั้นอยู่ในเรือนวินาศของดวงเมืองอีกทั้งเป็นเจ้าเรือนพบอลิของดวงเมืองด้วยเมื่อดาวพุธโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการเงินของชาวราศีพฤษภหากนำเอาดวงเมืองมาพิจารณาด้วยจะพบว่าดาวพุธ ที่สถิตอยู่ในตำแหน่งการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ส่งผลให้การเงินนั้นค่อนข้างฝืดเคืองมีการจับจ่ายใช้สอยมากกว่ารายรับเรื่องนี้ต้องขอให้ชาวราศีพฤษภอดทนอีกสักเล็กน้อยเพราะดาวพุธจะสถิตอยู่ในตำแหน่งนี้ถึงวันที่ย3มิถุนายนเท่านั้นและจะเคลื่อนไปอยู่ในตำแหน่งอื่นครับผนวกกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวในเรือลักนณาของดวงเมืองเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในช่วงกลางเดือนมิถุนายนดาวอาทิตย์ เป็นเจ้าเรือนพบพันธุและยังเป็นดาวในเรือนลัคนาของดวงเมืองด้วยจึงส่งผลให้การเงินของชาวราศีเมถุนกระเตื้องขึ้นดีขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนพบราพักของดวงเมืองเคลื่อนเข้าสู่ราศีกุมเป็นตำแหน่งเกษตรตราธิบดีสำหรับชาวราศีพฤษภดาวราหูเป็นดาวในตำแหน่งโชคลาภของชาวราศีพฤษภโดยใช้ดวงเมืองเป็นเกณฑ์เมื่อ ดาวราหูเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีกุมต้องแต่วันที่5พฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีพฤษภดาวราหูอยู่ในเรือนการงานจึงเท่ากับการงานของชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการต่างประเทศจะประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีอาชีพเดินทางท่องเที่ยวมักคุเทศสายกินสายเที่ยวต่างประเทศเฟ,ฟื่องฟู มีการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาทำให้มียอดไลค์ยอดกดแชร์และกดติดตามเพิ่มจำนวนขึ้นรายได้ก็เพิ่มขึ้นด้วยสำหรับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนพบความเจริญรุ่งเรืองของดวงเมืองเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินของชาวราศีพฤษภซึ่งก็คือราศีเมถุนและพระเอิญในตำแหน่งนี้มีดาวฤตยูสถิตอยู่เมื่อดาวพฤหัสโคจรมาทับกับดาวฤตยู ตำแหน่งการเงินของชาวราศีพฤษภอีกทั้งเป็นตำแหน่งของการติดต่อสื่อสารสำหรับดวงเมืองส่งผลให้อาชีพเกี่ยวกับการสื่อสารเกี่ยวกับธุรกิจต่างประเทศการสื่อสารข้ามประเทศประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีโดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นหมายถึงธุรกิจออนไลน์ค้าขายระหว่างประเทศด้วยแต่กะนั้นเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพวินาศของดวงเมือง เมื่อเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนจึงอาจหมายถึงการขุนขล้องมองใจในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงในส่วนการเงินของชาวราศีพฤษภที่มีอาชีพปล่อยเงินกู้ขายของให้เครดิตระยะยาวให้ระมัดระวังอาจเกิดความผิดพลาดเสียหายได้สำหรับดาวเสารเจ้าเรือนพบการงานของดวงเมืองและเป็นดาวของความสุขความเจริญรุ่งเรืองโคจรเข้าสู่เรือนวินาศของดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความวุ่นวายในเรื่องของบ้านเมืองอยู่ในขนาดนี้แต่กะนั้นดาวเสาสํสำหรับชาวราศีพฤษภอยู่ในตำแหน่งโชคลาภหากแต่ว่าดาวเสานั้นไปทับกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลักนณะของชาวราศีพฤษภเองดาวเสากับดาวศุกร์นั้นเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ดาวเสาร์กับดาวราหูเป็นดาวคู่มิตรกันและดาวเสาร์กับดาวพุธเป็นดาวคู่วิชาการต่อกันส่งผลให้ตำแหน่งโชคลาภของชาวราศีพฤษภมีทั้งโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองวิธีการและเทคนิคใหม่ๆในการส่งเสริมหาไรายได้อีกทั้งงานทางด้านของต่างประเทศจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ก็นั้น ดาวสุก,กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูทางด้านของสุขภาพสำหรับชาวราศีพฤษภจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันวิธีการแก้เคล็ดที่ดาวเสาร์ทับดาวสุกและดาวสุกเป็นเจ้าเรือลัคนาของชาวราศีพฤษภจึงควรทำบุญด้วยของหนักๆบ่อยๆเช่นน้ำเป็นแพ็คก,ก็เป็นของหนักอิดหินปูนทรายก็เช่นเดียวกัน การทำบุญก็สุดแท้แต่ศรัทธาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนหรือศาสนาสถานได้ทั้งนั้นครับและนี่คือเรื่องราวของดวงเมืองที่มีผลกระทบต่อชาวราศีพฤษภหวังว่าข้อมูลจะเป็นที่ถูกใจสำหรับผู้ที่ติดตามผลงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสพบกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้รายการโหัวลาสาระ โดยดรสุวิจักพานุสรถากูลขอกล่าวคำว่าสวัสดีและพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ